สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวัน พุธที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจิตรกรให้ชื่อว่าปัญญาหยาบหยาบของพยอมกัลยาโน เนื้อหาใจความคุณจิตรกรเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ใน รายการกัลยาโนโอเค episode หรือว่า อี พี สองร้อยยี่สิบสี่ ที่ออกอากาศทาง YouTube เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยพระพยอมกัลยาโนจากวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี ได้กล่าวอยู่ตอนหนึ่งเมื่อพิธีกรเนี่ยก็ชวนสนทนาเรื่องภาพ ของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเล่นน้ำกับหลานที่สระว่ายน้ำบ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็มีภาพดัมเบลสีฟ้ารวมอยู่ด้วย พระพยอมบอกว่าอย่างนี้ครับ มันมีคำอยู่คำหนึ่ง ผู้ป่วยจะไม่คิดให้เขาหายบ้างเหรอ มันก็เหมือนกับไอ้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะอยากจะป่วยนอนติดเตียงไม่อยากให้หายถ้าหายก็ลุกขึ้นมานี่ ตัวเองหมดสุขหมดความสุขไปเลยอยากให้เขาเจ็บเขาป่วยไม่หายก็นี่ดันมาหายแล้วออกอาการแข็งแรง พิธีกรก็เลยถามอย่างนี้ว่า แต่ถ้าแยกเป็นประเด็นเรื่องความรู้สึกอิจฉาหรือรำคาญเนี่ยอันนี้เป็นไปได้อย่างที่หลวงพ่อเนี่ยพูดเอาไว้ แต่ถ้าแยกเป็นประเด็นในเรื่องที่คนต่อสู้กันมาแล้วกับคำถามที่ว่าถามจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอภิสิทธิ์ มากกว่าปกติหรือเปล่าจริงๆไม่น่าถามนะตอบเลยว่าอภิสิทธิ์ก็แล้วกัน พระพยอมก็พูดแทรกขึ้นมาบอกว่าใช่ พิธีกรก็เลยบอกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก พระพยอมตอบคำถามนี้ครับบอกว่าแหม แต่อาตมาว่านะ นึกถึงคำพูดคำสอนที่ว่ามีสุขเพราะหมดเกลียดถ้ามีเกลียดมันก็จะหมดสุขถ้าเกลียดคนนี้อยากให้มันป่วยมันเจ็บให้ตายแต่มันดันหายออกมา สำแดงพลังแข็งแรงรู้สึกไอ้คนที่เกลียดนี่มันไม่เป็นสุขเลยนะ ถ้าคนนั้นเป็นสุขฉันจะหมดสุขถ้าคนนั้นมันมีทุกข์ฉันจะมีสุข คุณจิตรกรบอกว่าประการแรกเนี่ยนะครับ นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติได้โพสต์ ข้อความลงใน Facebook ถึงเรื่องนี้ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับนิพิฏฐ์บอกว่ากราบนมัสการหลวงพ่อพยอม ผมไม่เคยพูดหรือแสดงความเห็นเรื่องหลวงพ่อพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว เพราะเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้กระทั่งตอนที่หลวงพ่อแพ้คดีที่ดินของวัดสวนแก้วเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย หลวงพ่ออาจจะมีการแสดงอะไรออกมาเยอะผมก็ไม่แสดงความเห็นเพราะเห็นว่าหลวงพ่อไม่เข้าใจกฎของทางโลก ทางโลกเขาก็มีกฎของทางโลกเขา ทางธรรมก็มีกฎของทางธรรมผมจึงเลือกที่จะเงียบไม่แสดงความเห็นเวลาที่หลวงพ่อพูดถึงพระด้วยกันเพราะถือว่าหลวงพ่อพูดในเรื่องของกฎ ในทางธรรม อาณาจักรกับศาสนาจักรต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยามศาสนาจักรอ่อนแออาณาจักรก็จะเข้ามาเกื้อหนุนยามที่อาณาจักรอ่อนแอก็จะได้ศาสนาจักรนี่แหละครับเข้ามาคอยประคับประคองไว้ ถ้าหากว่าศาสนาจักรขัดแย้งกับอาณาจักรเมื่อไหร่ทั้งสองฝ่ายก็บรรลัยนะครับ ผมอนุโมทนายามหลวงพ่อกล่าวในมุมของศาสนาจักรเนี่ยผมไม่สบายใจนะครับ หากหลวงพ่อก้าวล้ำเข้ามาในขอบเขตของอาณาจักร เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยผมกราบนมัสการเรียนหลวงพ่อว่าทุกคนอยากให้ผู้ป่วยเนี่ยหายทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครไปแช่งชักหักกระดูกให้ผู้ป่วยตายหรอกครับ หลวงพ่อพูดว่าผู้ป่วยไม่คิดจะให้เขาหายเหรอฝ่ายแค้นจะหมดสุขเพราะความริษยาเนี่ยหลวงพ่อครับ กรณีผู้ป่วยทิพย์เนี่ย มันไม่เหมือนกับผู้ป่วยธรรมดาธรรมดานะครับ มันทำลายหลักการของฝ่ายอาณาจักรกล่าวคือฝ่ายอาณาจักรเขาก็มีกติกาในการอยู่ร่วมกันของเขาว่าทุกคนต้องเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย หากมีการละเมิดกฎของอาณาจักรเนี่ยต้องมีการลงโทษตามกฎของอาณาจักรเขา ไม่ใช่ว่าอยากให้ผู้ป่วยไม่หายหรืออยากให้ผู้ป่วยตายไม่ใช่นะครับ ผมมีหลักสั้นๆง่ายๆจะกราบนมัสการหลวงพ่อแค่นี้แหละครับ อยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อเนี่ยโปรดทบทวนความเห็นนะครับเพราะผมคิดว่าหลวงพ่อไม่เข้าใจกฎของอาณาจักรเหมือนที่หลวงพ่อเคยประชดเอาโฉนดที่ดินมาทำถุงกล้วยแขกนั่นแหละครับ หลวงพ่อโปรดเมตตานะครับอย่าเติมฟืนเข้าไปในกองไฟอีกเลยนะครับผมเป็นฆราวาส เป็นผู้ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรในด้านส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ ผมจึงน่าจะมีสิทธิ์แสดงความเห็นในเรื่องของสงฆ์ได้ตามสมควรนะครับต่างฝ่ายต่างก็มีขอบเขตแห่งอาณาเขตของตัวเองถ้าหากว่าล้ำก้ำเกินกันเมื่อไหร่เนี่ยความไม่สงบสุขมันก็จะเกิดขึ้น หลวงพ่อครับ หากฝ่ายอาณาจักรประกาศเขตพระห้ามเข้าเมื่อไหร่เนี่ยผมรับรองหลวงพ่อต้องหุงข้าวฉันเองนะครับต่อให้หลวงพ่อทอดขนมกล้วยแขกมาขายเนี่ยผมก็ไม่ซื้อครับผมไม่ซื้อแล้วหลวงพ่ออดแน่ๆครับ นี่เป็นประการที่หนึ่งนะครับ คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับผมเนี่ยซึ่งหมายถึงคุณจิตรกรเนี่ยนะครับผมมีความเห็นอย่างนี้ ขณะที่กล่าวเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นเพียงแค่นายพยอมไม่ใช่พระพยอม เขาไม่ได้ใช้พรรษาของการศึกษาธรรมะ มาร่วมพิจารณาเลยเป็นเพียงแค่คนห่มผ้าเหลืองที่เล่นสำนวนหล่อๆไปอย่างนั้นเอง เป็นถ้อยคำจากปัญญาหยาบๆที่ไม่ได้ประณีตลึกซึ้งอย่างคนที่ศึกษาธรรมะ และกล่าวให้ชัดไม่ได้มีหลักธรรมที่ใช้ประกอบการพิจารณาเรื่องนี้เลยนะครับ ข้อแรกก่อน สังคมเนี่ยเขาโจทย์ขานและก็ตั้งคำถามกันมานานเรื่องอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรว่าตกลงเนี่ยป่วยจริงหรือไม่จริง ป่วยเบาหรือว่าป่วยหนัก ไม่ใช่เพื่อจะแช่งชักหักกระดูกอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ด้วยความอิจฉาริษยาอะไรทั้งสิ้นเพราะไม่มีอะไรให้ต้องอิจฉาเลยนะครับ แต่เพราะสังคมเนี่ยต้องการจะเห็นความถูกต้องเป็นธรรมต้องการจะเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่ว่าทำชั่วด้วยการโกงบ้านกินเมืองแล้วไม่ต้องนอนคุกได้รับการลดโทษทั้งๆที่ยังไม่เคยติดคุกเลยนะครับ แถมยังได้นอนที่โรงพยาบาลอยู่ในห้องพิเศษซึ่งไม่ได้เป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ เพียงอ้างว่าป่วย แต่เป็นอาการป่วยที่หาความสุจริตไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ยอมให้ใครเนี่ยเข้าถึงการตรวจสอบได้เลยคนเป็นพระ ที่มีความเป็นพระ จะไม่พูดพล่อยๆจะไม่มองตื้นๆเป็นเรื่องอิจฉาหรือว่าเรื่องเกียรติ แต่จะมีสตินิ่งคิดพิจารณาแล้วก็ใช้ปัญญาในการคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือที่เรียกกันว่าคอจุดวอจุดยอจุดอย่างประณีต จนมองเห็นเหตุที่แท้จริงว่าเพราะมีสิ่งนี้ จึงมีสิ่งนั้นหรือผลเกิดมาแต่เหตุนั่นแหละครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับ คุณจิตรกรบอกว่าคิดอย่างพระพยอม พูดอย่างพระพยอมไม่ต้องบวชนานขนาดนั้นก็ได้มั้งครับ ไม่ต้องเห็นโลกมาจนอายุในทางโลกมากขนาดนั้นด้วยก็ได้ครับ วัยในทางโลกและพรรษาในพระเหลืองเนี่ยไม่ได้ช่วยให้พระพยอมลึกซึ้งในโลกแห่งธรรมะเลย แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมธรรมเชื่อมโลกไม่มีเลย ข้อที่สามครับ คุณจิตรกรบอกว่าพระพยอมเนี่ยมองไม่เห็นเลยแหละครับ ร่องรอยของสิ่งที่เรียกว่าทุจริตในกระบวนการอ้างความป่วยไข้ แต่สังคมเขากลับมองเห็น พระพยอมเข้าไม่ถึงความจริงเลยแหละครับ เพราะว่ามีกระบวนการอ้างสิทธิ์ปิดบังเอาไว้มากมายยังไงล่ะครับหากพระพยอมมีวิญญาณของความเป็นพระเนี่ย ควรจะหันไปโปรดนายทักษิณมากกว่า เมื่อเหตุคือการปิดกั้นการตรวจสอบ เมื่อเหตุคือการไม่ให้ความร่วมมือต่อการตรวจสอบ เมื่อเหตุคือการเข้าไม่ถึงการตรวจสอบ คืออ้างความป่วยไข้ที่มีบริวารให้ข้อมูลว่าผ่าตัดตรงนั้นผ่าตัดตรงนี้เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยอาการวิกฤตชนิดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีปัญญาดูแลรักษา แล้วไฉนแหละครับพอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บไม่กี่วันเนี่ยรับแขกได้เลย ฮุนเซนมาจากกัมพูชามาคุยด้วยเป็นเวลานานหลายชั่วโมง นายกเศรษฐาทวีสินก็เข้าพบคุยกันอยู่ตั้งหลายชั่วโมง ไปเชียงใหม่มีกิจกรรมตั้งแต่เช้ายันค่ำเดินเหินหยิบจับอะไรต่อมีอะไรได้สะดวกคล่องแคล่วลงสระว่ายน้ำไม่เห็นแผลผ่าตัดเลยนี่แหละครับล้วนแต่เป็นเหตุให้คนเขาสงสัยทั้งสิ้นเลย ถ้าหากว่าอยากจะให้คนเขาสิ้นสงสัยเพราะความป่วยไข้ของเราเป็นความป่วยไข้ที่สุจริตเนี่ยก็แสดงผลการตรวจและการรักษาออกมาสิครับ แสดงออกมาก็สิ้นเรื่องแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามเงื่อนไขที่ได้รับก็แค่นั้นแหละ นี่คือการชี้ทางธรรมหรือว่าทางธรรมะให้ดำรงตนอย่างสุจริตแต่ ไม่มีกระเซ็นออกมาจากปากของพระพยอมสักเสี้ยวลมปาก ไพล่ไปเรื่องมีสุขไม่มีสุขเกลียดไม่เกลียดไพล่ไปนู่นเลย ข้อที่สี่ ถามว่ามีคนเกลียดทักษิณไหมมีครับ แต่มันไม่ใช่หัวใจของเรื่องนี้นะครับ หัวใจของเรื่องเนี่ยมันคือการปกปิดและอ้างว่าป่วยไข้เพื่อรับสิทธิพิเศษอย่างน่าชิงชังน่ารังเกียจนี่ต่างหากที่เป็นเหตุ ที่มาของหลักธรรมที่ชื่อว่าอิทัปปัจจยตา ที่สอนว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ไม่ปรากฏในวิธีคิด และก็ในปากที่พล่ามพูดของพระพยอมเลยนะครับทั้งๆ ทที่เป็นหลักธรรมที่อธิบายปรากฏการณ์โลกในเรื่องนี้ได้อย่างดีที่สุดแต่ท่านกลับไม่ใช้ ข้อที่ห้าครับ การที่ท่านไม่ใช้อาจจะเกิดได้จากสาเหตุหลายสาเหตุด้วยกันเช่นอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเขลาหรือเปล่า ท่านพร่องวิชาธรรมะหรือเปล่า หรือว่าท่านเนี่ยกำลังจมอยู่ในอคติสี่ ซึ่งประกอบไปด้วยฉันทาคติ โทสาคติหรือว่าลำเอียงเพราะความชังข้อแรกฉันทาคติคือลำเอียงเพราะความชอบ ข้อที่สามคือโมหคติลำเอียงเพราะความหลง พลาดผิดเพราะเขลา และก็ข้อที่สี่ภยาคติหรือว่าลำเอียงเพราะความกลัว พระพุทธเจ้าตรัสถึงคุณของการไม่มีอคติ และโทษของการมีอคติเอาไว้ว่าคนใดประพฤติผิดธรรมะเพราะความรักเพราะความโกรธ เพราะความหลง และเพราะความกลัวคนนั้นย่อมเสื่อมยศคล้ายพระจันทร์ข้างแรม คนใดไม่ประพฤติผิดธรรมะเพราะความรักเพราะความโกรธ เพราะความหลงและเพราะความกลัวคนนั้นย่อมมียศบริบูรณ์คล้ายพระจันทร์ข้างขึ้น คุณจิตรกรก็เลยสรุปอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่พระพยอมสอนคนเรื่องทุกข์เพราะความเกลียดเนี่ยดีแล้วครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเตือนตนเรื่องอคติสี่และก็หลักอิทัปปัจจยตานี้ด้วยนะครับสาธุครับ